สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พิมพ์จะสรุปเลขให้เบิ่งเด้อจ้ะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 เฮานี่ล่ะจ้ะ เลขคุณตานี่เด้อจ้ะ งวดที่แล้วก็เข้า 09 เข้าเทิง 2772 พุ้นล่ะจ้ะ งวดนี้คุณตาว่าสายวิ่งเงินล้านเอาไปวิ่งได้เลยจ้ะ มี 5 มี 1 มี 9 วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อจ้ะ จับคู่ให้กันเบิ่ง เอา 5 ใส่ก็มี 51 52 57 เด้อจ้ะ เอา 1 ใส่ก็มี 17 19 อีกตัวหนึ่งก็ 29 หลักเก้ามาก็ 97 93 95 ถ้ามัก 0 ก็ 01 05 07 นี่ล่ะจ้ะ สูตรคำนวณคุณตานี่เฮ็ดให้แล้วเด้อค่ะ อยู่ในนี้ออกถืกจ้ะ เพิ่นว่า นี่ก็เลขเฒ่าแก่ เลขน้องเฒ่าแก่รถดำนาจ้ะ เลขวงในให้มาแต่ต่องวดเลยเด้อจ้ะนี่ 057 598 0559 งวดที่แล้วนี่ก็เข้าเด้อจ้ะ เพิ่นให้มา 902 แต่ต่องวดคือกัน ก็ออก 09 จ้ะ นี่ก็ที่เด็ดเด้อจ้ะ อ้ายเสี่ยคมหม่องเพิ่นถืกหลายๆ ล้านนั่นล่ะจ้ะ ให้มาแต่ต่องวด งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้ 272 สามโต ตรงๆ เลยจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ งวดนี้เพิ่นให้มา 108 แต่ต่องวดเลยเด้อจ้ะ จับคู่ให้กันเบิ่งก็มี 18 08 01 07 นี่ล่ะจ้ะ รถดำนาเด้อจ้ะ ให้มาล่าสุดเลยจ้ะ สายวิ่งเงินล้าน จับตา 7 กับ 5 เด้อจ้ะ 7 กับ 5 นี่มาแน่นอน งวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ให้ 7 กับ 9 มา นี่ล่ะจ้ะ จับตามองเบิ่งดีๆ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีจากสุราษฎร์เด้อจ้ะ เจ้าของสวนทุเรียน ฝันดีคัก 260 290 250 185 สองตัวก็ตัดเล่นเอาเด้อจ้ะ 26 29 25 18 20 จ้ะ งวดนี้คุณแม่ลาวมั่นใจคักเด้อค่ะ ฝันดี อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีฟันธงมาให้ละเด้อจ้ะนี่ สายวิ่งเงินล้านเฮาออกแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ บ่ต้องเอาน้อย งวดนี้ 206 เต็มๆ เลยจ้ะ คุณแม่เฮานี่ล่ะ ฟันธงให้อย่างคัก คุณแม่ เจ้าของสวนทุเรียนสุราษฎร์เด้อจ้ะ ผู้ใหญ่ใจดี ฝันย้ำ นี่ก็พ่ออุทิศฝันว่าขับรถลอย เพิ่นว่า 3258 ทะเบียนจ้ะ 3258 38 ที่เด็ดเลยจ้ะ งวดนี้บ่ธรรมดา งวดที่แล้วนี่ก็ 09 เป๊ะๆ คือกันจ้ะ นี่ก็เลขสายทหารเด้อจ้ะ เฒ่าแก่รถดำนางวดนี้ ให้บ่หลายโตดอกจ้ะ 982 เพิ่นได้มาเด้อจ้ะ สายทหารเพิ่นนี่ละ เลขล่างนี่ 71 01 982 นี่เป็นเลขบนจ้ะ นี่ก็รถเสี่ยบุ๋มเด้อจ้ะ งวดที่แล้วนี่ก็ออก 72 งวดนี้ฟันธงมาให้คือกัน 625 จ้ะ 6252 อันนี้ผู้ใหญ่ใจดี คุณแม่อยู่เชียงใหม่จ้ะ งวดที่แล้วก็ถูก 09 ได้หลายคือกันจ้ะ งวดนี้ฟันธงมาให้คือกัน 970 917 17 19 07 จ้ะ จับตามองเบิ่งดีๆ จ้ะ เลขคุณแม่บ่ธรรมดา อันนี้เลขของลูกหลานอยู่เกาหลีเด้อจ้ะ โทรด่วนมาเว้าสู่ฟัง ฝันเห็นพ่อที่เสียไปแล้ว งวดที่แล้วเพิ่นก็ถูก 09 เนาะจ้ะ งวดนี้ก็ฝันเห็นอีก เพิ่นว่าใกล้สิวันเกิดเพิ่นแล้ว เลขเพิ่น เพิ่นมาบอก 2489 จ้ะ จับคู่กันเบิ่ง 2489 29 88 บ่ธรรมดาจ้ะ จับตามองเบิ่งดีๆ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่เชียงรายเด้อค่ะเด้อ คุณแม่เพิ่นก็ให้มางวดนี้เพิ่นชอบส่วนโตนี่ละ ถูกเลขทุกงวดคือกัน 54 กับ 73 จ้ะ ที่เด็ดเลยงวดนี้ นี่ก็เลขคุณยายน้อยฝันแม่นเด้อจ้ะ พอดีแม่ไล่มาหาก็เลยเว้าสู่ฟัง คุณยายฝันงวดนี้ 951 915 95 57 เด้อจ้ะ อีกตัวหนึ่งวงให้แดงๆ ก็ 15 นี่ล่ะ ฝันว่าไปสับหน่อไม้ได้หน่อหนึ่ง เพิ่นก็สิซื้อ 15 ตัวเดียว แต่ว่าก็วิเคราะห์ออกมาเนาะ เลขคุณยายมันสิเป็นไปได้แบบนี้จ้ะ อันนี้ก็รถส่งน้ำดวงเฮงเด้อจ้ะ รถโชครถหมาน งวดนี้ฟันธงมาให้ 96 97 95 เด้อจ้ะ ออกทุกงวดเลขรถนำโชคจ้ะ นี่ก็เลขของสูตรคำนวณพ่ออาวแดงเด้อจ้ะ งวดนี้มาเฮ็ดให้ มาเฮ็ดให้เองเลยจ้ะ งวดที่แล้วพ่ออุทิศก็เฮ็ดให้ ก็บ่เป๊ะคือเพิ่นมาเฮ็ดให้เด้อจ้ะ เพราะว่าจับคู่ให้บ่ถูก งวดนี้จับคู่ให้ 68 64 38 34 จ้ะ สายวิ่งเงินล้านเอาไปวิ่งได้เลยจ้ะ 6 ตัวเดียว ที่เด็ดเลยจ้ะ งวดที่แล้วก็เข้าเด้อจ้ะ นั่น 90 ของเพิ่นก็อยู่ในหั้น นี่ล่ะจ้ะ สูตรกำลังวัน สูตรแม่นเด้อจ้ะ งวดนี้ พ่ออาวแดง นี่เพิ่นก็เลขฝันเพิ่นเด้อจ้ะ เลขฝันเพิ่น 18 17 69 ฝันว่าเลข 9 มาชนกันเพิ่นว่าจ้ะ แล้วก็เสียงดัง ที่เด็ดเลยจ้ะ 1881 จับตามองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คุณยายแต้มเด้อจ้ะ คุณยายแต้มมีเซนส์มาบอก ฝันว่าเขาเอาเงินแบงค์ร้อยมาให้ ก็เลยตีเลขเป็น 401 901 จ้ะ คุณยายเป็นผู้เฒ่า แล้วก็เป็นผู้หญิงเนาะจ้ะ แต่คุณยายว่าสิซื้อ 01 นี่ละ ที่เด็ดจ้ะ 1107 ตัวเดียวกันจ้ะ อันนี้งูมาในงานบวงสรวงเด้อจ้ะนี่ 0717 เนาะค่ะ มาขดโตเป็นวงกลมม้วนๆ อยู่หั่นละ มาให้โชคให้ลาภบ่จ้ะ จับตามองเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ก็เลขของเฒ่าแก่รถตู้อยู่ชลบุรีเด้อจ้ะ งวดนี้หมาแมวแล่นตัดหน้ารถ บ่ธรรมดาอีกแล้วจ้ะ เลขรถนี่ออกทุกคัน ออกทุกงวดพร้อมจ้ะ งวดนี้ที่เด็ดรถตู้ 8456 เด้อจ้ะ ก็เลยจับคู่ให้กันเบิ่ง มี 84 มี 56 97 07 จ้ะ ทะเบียนคันที่หมาแมวตัดหน้างวดนี้ 8456 นี่ล่ะจ้ะ จับตามองเบิ่งเด้อจ้ะ พ่อผ่องฝันเด้อจ้ะ พ่อผ่องฝันเห็นพระสังฆราช เลขพ่อผ่องงวดนี้ 96 66 จ้ะ งวดที่แล้วก็ 09 ที่เด็ดเลยจ้ะ นี่เลขธูปไอ้ไข่เด้อจ้ะ ช็อตเด็ดของเฮาในงวดนี้วันที่ 16 นี่ เลขไอ้ไข่นี่เข้าต่อกันมาหลายงวดแล้วเด้อจ้ะ สามสี่งวดแล้ว งวดนี้ปู่ว่า ปู่ฟันธงให้คือกัน 52 มั่นใจเลยจ้ะ ปู่มาพิจารณาแล้วพิจารณาอีก แต่ว่าตามเห็น 23 302 ปู่จับคู่ออกมาให้จ้ะ 28 20 ที่เด็ดก็คือ 52 จ้ะ หลวงปู่จะเห็นแม่นเด้อจ้ะ เป๊ะๆ ทุกงวดจ้ะ อันนี้สูตรคำนวณหลวงปู่เทพบุรีรัมย์เด้อจ้ะ ให้มาตั้งแต่ต่องวดเลยจ้ะ เลขออกปุ๊บก็คำนวณให้ปั๊บ บ่เปลี่ยนเด้อจ้ะ บ่เปลี่ยน คำนวณออกมาได้ 71 70 82 81 จ้ะ สายวิ่ง 7 กับ 8 มา 100 เปอร์เซ็นต์คือกัน หลวงปู่ว่าจ้ะ เข้าแทบทุกงวดคือกันเด้อจ้ะ นี่จับตามองเบิ่งดีๆ เอฟซีเฮา ให้ได้โชคได้ลาภนำหลวงปู่เด้อ อันนี้ก็ฟ้าผ่าอยู่ต้นจิกอยู่นาเด้อจ้ะ พ่อผ่องกับพ่ออุทิศไปเห็นเลขคนละโต พ่อผ่องเห็น 73 พ่ออุทิศเห็นเป็น 75 เนาะจ้ะ แม่พิมพ์นั่นไปเห็นเป็น 78 นี่ล่ะจ้ะ จับตามองเบิ่งดีๆ เลขงวดนี้ ของผู้ใดสิเป๊ะเนาะจ้ะ อันนี้ก็เลขกระแสแรงเด้อจ้ะ เลขกระแสแรง ลงให้เบิ่งกัน ตั้งแต่ต่องวดพุ้นล่ะจ้ะ 621 346 46 21 จ้ะ อันนี้เลขแม่ศรีเด้อจ้ะ เลขแม่ศรี เดี๋ยวมื้อสุดท้ายคันมีคืบหน้าจั่งใดก็จะลงให้กันเบิ่งเด้อจ้ะ แต่อันนี้เป็นเลขสรุปให้เบิ่งก่อน 015129 จ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ถูกทั้งล่างทั้งบนเด้อจ้ะ ถูกเลขมาต่อกันหกเจ็ดงวดแล้วจ้ะ งวดนี้ก็ได้มาซ้ำนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวเลขฝันเพิ่นจั่งใดก็สิไปตามมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้ขอปู่ตาอยู่บ้าน อยู่บ้านพ่ออุทิศแม่พิมพ์นี่ล่ะจ้ะ ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นโชคหมาน งวดนี้ก็ได้ 556 เด้อจ้ะ ยังเป่าคือเก่าเนาะจ้ะ งวดที่แล้วก็ได้ 990 นี่ล่ะจ้ะ จับคู่ให้เบิ่งมี 55 59 อันนี้น้องแอนนากับน้องลิซ่ามาเขียนเลขให้อยู่บ้านเด้อจ้ะ 597 ตัวหนังสือเพิ่นแดงๆ นั่นล่ะจ้ะ 5979 จับตามองเบิ่งดีๆ เด้อค่ะเด้อ บัดห่าน้องเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเฮาเนาะจ้ะ งวดวันที่ 16 นี่ล่ะ 59 97 70 จ้ะ ตามพ่ออุทิศเห็นเนาะจ้ะ เลขสามตัวก็ 597 อันนี้พ่ออูดเด้อจ้ะ พ่ออูดนี่แล่นเข้าบ้าน งวดนี้ก็ตามต่ออีกจ้ะ อาจจะออกบนก็ได้ เพิ่นว่าบ้านเลขที่ 456 จ้ะ ล่างนี่ฟันธงมาให้คือกัน 97 92 จ้ะ นี่ก็สูตรทะแยงพ่ออุทิศเด้อจ้ะ งวดนี้จับตามองเบิ่งดีๆ งวดที่แล้วนี่ก็เข้า 72 27 อยู่ได้จ้ะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่ถูกเนาะจ้ะ มันมาทางข้าง งวดนี้จับตามองเบิ่งดีๆ มันสิมาเป๊ะคือเก่าบ่จ้ะ 14 47 17 78 01 วงให้แดงๆ จับตามองเบิ่งเด้อจ้ะ 47 กับ 17 เด้อจ้ะ แต่ว่าคันสายวิ่งชอบวิ่งนี่ก็เอาไปวิ่งได้เลยเด้อจ้ะ ตรงกลางนี่เข้าทุกงวด งวดนี้มา 4 ล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ พ่อหลวงเสด็จภูเก็ต เลขรถ 603 เด้อจ้ะ เครื่องบิน 410 จ้ะ เลขกระแสดังมาแรง อย่าพลาด จับตามองเบิ่งดีๆ จ้ะ งวดนี้จะมานำโชคนำลาภคือเก่าบ่จ้ะ นี่ก็จับตามองเบิ่งดีๆ เด้อจ้ะ เสี่ยคมฟันธงมาให้งวดนี้ วิ่ง 6 ล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ จับคู่ให้กันมี 56 ที่เด็ดงวดนี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวจับตามองเบิ่งว่ามื้อเลขออก เพิ่นจะย้ำมาอีกบ่จ้ะ เพิ่นจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันอีกบ่ เพราะว่าเลขเพิ่นน่ะมารอบสุดท้ายเลยเด้อจ้ะ ที่เพิ่นได้เป็นล้านกะมื้อเลขออกนั่นล่ะจ้ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นจะได้มาอีกบ่ เดี๋ยวจั่งใดก็มีหยังก็จะแบ่งปันกันเว้าสู่กันฟังอีกเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ลงให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง ให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคน ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะ จะได้เห็นกันทุกคลิปเนาะค่ะเนาะ มีหยังก็สิได้แบ่งปันกันในช่องเฮานี่ล่ะจ้ะ ให้พี่น้องเฮาร่ำรวยได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ ตัวใดน่าลงทุนคุ้มค่ากับเงินเฮา ก็พิจารณาเอาเด้อจ้ะ แม่พิมพ์ก็ไปเสาะหามาให้หมดซุหม่องซุที่เด้อจ้ะ
ได้โชคได้ลาภนำพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เด้อจ้ะเด้อ มีหม่องใดเด็ดหม่องใดดี หม่องใดแม่น แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ไปตามมาให้หมดซุหม่องซุที่เนาะจ้ะ อยากให้พี่น้องเฮาได้นำกันทุกคนเด้อค่ะ ให้กำลังใจกันไปเด้อค่ะเด้อ ให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคน งวดวันที่ 16 นี่ล่ะจ้ะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เด้อค่ะ มีหยังก็แบ่งปันกันเนาะจ้ะเนาะ ให้เฮาร่ำรวยไปนำกันจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ